เลือกแค่ เอาไปตอนนี้นะ
เอาถอดรองเท้า
แม่หนูทรงตัวเก่ง
อืม
แม่ไม่เชื่อดู
มา นี่คนทรงตัวเก่งอยู่นี่ ไปแล้วครับ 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 ไปแล้วครับ
เขาก็จะเอาชนะมันได้
โอ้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 
แอนตัวบางนิด
โอ้โอ้โอ้อย่านะอย่านะอย่ายอมแพ้นะอย่ายอมแพ้นะ
แพ้คุณ
โอ้
พี่จับให้มันได้
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ตาหนูแล้วนะ
รอพี่ด้วยสกอร์ มาอยู่ฐานนี้รอพี่ก่อน
คน คน
อ่า
เดี๋ยวเข้าพี่เลยไว้เลยห้า
เออ เอามา
สิบ
เชิญครับ
เก้า
โอ้สบายบุกกาแน่นอน
เจ็ด
เอ้ยเดี๋ยวตั้มลงมาได้ไง
ห้า
หนูไม่ได้ปีนใช่ไหม
อ่ะพี่สบายข้ามข้ามไปเลยนะ
สี่สาม
แต่ตั้มไม่ได้ปีนหรอกป้า
สองหนึ่ง และก็
เออข้ามไปเลย
โมระวังนะลูกค่อยๆปีนนะ
สาม สี่
มันเคยเจอที่หัวคนมาแล้ว
เอา เอา
อ้าวเหรอ
เออสลับกันคนละทางลูกให้น้องเดินทางหนึ่ง
แบบน้อง จริงมากให้น้องเข้ามาก่อนสิไททันให้น้องเข้ามาก่อน
สาม
ไป
โคตรง่ายเลย
เอามา จีไปได้ไหม
อันนี้เอาละเอาลงนี้เลยเอาลงนี้ลงนี้ ลงนี้หนูจะปีนไหมไม่ต้องปีนหรอกลูกดิมันอันตรายหนูยังเด็กอยู่
หนูก็มาเส้นนี้ดิ
เอาเหรอ
เออ
เอาก็สวนกับเขาติดกลางทาง
คนละเส้นนี่ เอาเดี๋ยวจะเบียดกันยังไง
เพื่อนดิเห็นไหมน่ะโอ้โห
มันเก่ง
โอ้โหน้องเฟิร์นนี่สุดยอดกว่า
ก็มันเรียนอยู่โรงเรียนมันมีของให้เล่นเยอะ
น้องเฟิร์นนี่สุดยอดกว่าเลยลูก หนูก็จะไปเจอเพื่อนแล้วหนูจะผ่านยังไงล่ะทีเนี้ยเออหนูไปเจอเพื่อนหนูจะผ่านยังไงกันทีนี้
เอา จะข้ามหัวกันละ
อ่ะเฟิร์นทำไงอ่ะเฟิร์นทำไง
อ่าจะผ่านกันยังไง
เพื่อนกลัวแล้วเหรอลูกอ่ะ
โอ้เพื่อนกลัวหนูไม่มีกลัวเลย
กลายเป็นลิงแล้ว ด้วยลิงช่วย
โอ้
เหนื่อย
ด้วย
ลิงหนึ่งกับลิงสองกับเพื่อนต้องยอมเลยดูดิ
ลิงช่วยด้วย
พ่อไปดูหนูก่อน ครับ
ลงมาลงมา ลงมา ลงมา
โอ้ โอ้โอ้โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้สำเร็จแล้วใกล้สำเร็จแล้ว กอดเชือกไว้กอดเชือกไว้
แน่น
เอาดันไว้ฝั่งโน้นเออ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว มาอีกนิดนึงเออ มา
ลงมาพี่
very good รอก่อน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  มองไม่เห็นด้วยอ่ะมองไม่เห็น วิ่งกลับไปก่อน
ตรงตรงกลางหลัง นี่ไม่ได้สบาย
มา กลับมัน แป๊บหนึ่ง มา
พี่ได้เหมือนกันไปไป ก็พี่ตัวนี้ได้ตัวนี้เขามาถึงสนามหญ้า
ไปเลย
โอ้สนุกมากเลยค่ะท่านผู้ชม
สนุกมากเลยค่ะท่านผู้ชม
ทุกคนลองมาที่นี่ด้วยนะคะ
อาตีลงมาดิ อ่ะลงมาพร้อมกันเลย ลงมาพร้อมกันเลย
เออฉันก็ว่าเห็น
<laughs>
เราไม่พอ
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่พี่สบาย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วมันต้องไปขึ้น
แต่หนูอยากเอาใหม่หนูไม่อยาก
เนี่ย เอาตรงเนี้ยใหม่
ไม่พี่ก็ตัวหนักกว่า
อ๋อพี่เขาลงมาเร็ว เพราะพี่เขาน้ำหนักเยอะกว่า
แป๊บนึงพี่ก่อน
ไม่งั้นต้องจับมือกันไว้แล้วไปด้วยกัน
อ่ะจับมือลงมากันเฉยๆอ่ะธรรมดาเนี่ย
อ่ะพี่ลงมาเลย
พี่ลงมา อ้าว ลงมาสิ อ้าว เร็วๆ
จับมือให้
ไม่ต้อง โอ้โห โอ้โห
ลงพร้อมกันนะ
โอเค พร้อม
พากลัวอีก
ไป